สวัสดีค่ะ อาจารย์ฟ้า Cute Arts ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีความรู้มาฝากนะคะ ในเรื่องของการสักยังไงให้สีติดดีนะคะ สักยังไงให้งานออกมาสวยนะคะ งานหลังลอกดีนะคะ บางคนอาจจะมีปัญหาสักติดน้อยเกินไป สักแล้วลอกออกมาแทบไม่เห็นเลยนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะมีปัญหาว่าสักแล้วเนี่ยเข้มเกินไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า มันมีปัจจัยอะไรบ้างนะคะ ที่ทำให้ งานของเราเนี่ยมันจะออกมาดี หรือว่า ไม่ติดหรือติดเกินไปอะไรยังไงนะคะ อันดับแรกนะคะ น้ำหนักมือต้องพอดี พอดีกับ พอดีกับอะไรบ้าง น้ำหนักมือเนี่ยมันจะต้องพอดีกับเครื่องที่เราใช้อ่าน้ำหนักมือของเราเนี่ยพอดีกับเครื่องที่เราใช้หรือเปล่า ความแรงที่ใช้ไหม ตัวเราน้ำหนักมือของเรานะ กับเครื่องนะคะ แล้วอันดับต่อไป น้ำหนักมือของเรานะคะ กับสีที่ใช้ อ่า ก็สัมพันธ์กันนะคะ ถ้าน้ำหนักมือแบบนี้เนี่ย ถ้าน้ำหนักมือหนักประมาณนี้เนี่ย ใช้เครื่องประเภทนี้ งานก็อาจจะออกมาดีกว่าการใช้เครื่องอีกประเภทหนึ่งนะคะ มันไม่จำเป็นว่าคนนั้นสักด้วยอันนี้แล้วดูคนนั้นสักด้วยเครื่องนี้แล้วสวย เราซื้อมาแล้วทำไมสักแล้วไม่สวย อ่ะ อันนี้แสดงว่าน้ำหนักมือเรากับน้ำหนักของเครื่อง น้ำหนักของตัวเครื่องนะคะ อาจจะไม่สัมพันธ์กันนะคะ แล้วมีอีกอย่างหนึ่งสมมุติว่าเราได้สองตัวที่คิดว่ามันโอเคแล้วอ่ะ มันต้องไปดูที่สีอีกที เครื่องกับสีตัวเนี้ย กับน้ำหนักมือย้อนกลับที่น้ำหนักมือด้วย เหมาะกันไหม น้ำหนักมือของเราแบบนี้เหมาะกับสียี่ห้อนี้ไหมนะคะ น้ำหนักมือเราเนี่ยหนักเกินไปเนี่ย ใช้สียี่ห้อนี้เนี่ยอาจจะทำให้ติดแน่นเกินไป แต่ถ้าน้ำหนักมือเราหนักแบบนี้เนี่ย เราควรจะไปใช้สีประเภทไหน เพื่อให้งานมันติดออกมาแล้วกำลังดีกำลังพอดีนะคะ แบบนี้มันก็ต้องดูนะ ให้สัมพันธ์กัน น้ำหนักมือเรานะคะ แล้วก็ เครื่องนะคะ เครื่องสักนะคะ แล้วก็ สีที่ใช้นะคะ สามสิ่งนี้ต้องสัมพันธ์กันนะคะทุกอย่างต้องพอดีกันนะคะ อันดับต่อมานะคะ ก็จะเป็นเรื่องของความลึกนะคะ ความยาวเข็มเนี่ย หลายคนจะถามว่าอาจารย์คะเข็มเนี่ยควรจะใช้ความยาวเท่าไหร่คะ อันนี้บอกเลยว่าแล้วแต่คนถนัด บางคนเนี่ยถนัดแบบชอบปล่อยเข็มออกมายาวๆแล้ว ให้ตัวเองมองเห็นเข็มอะแต่ตอนลงจริงๆอะเขาไม่ลงลึกไง ก็ลงเบาๆลงผิวๆ แต่บางคนอะปล่อยยาวแต่ลงสักเกือบมิดอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นถ้าถามว่าปล่อยเข็มเท่าไหร่ดีคะอย่างเงี้ย อันนี้บอกเลยว่าโอเคประมาณปล่อยอะปล่อยออกมาประมาณสองมิล แต่ทั้งนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวของเราเองนะคะ ว่าเราถนัดยังไง เราถนัดมองให้เห็นปลายเข็ม หรือเราถนัดแบบว่าเอ้ยเอาเข็มใกล้ๆ เพราะมือเพราะมือเราหนักอยู่แล้วเนี่ย เราก็ไม่ตั้งเข็มยาวมาก เพราะเรากลัวเรากดลึกใช่ไหม แต่บางคนเนี่ยอ่ะตั้งออกมาสองมิลได้ แต่ก็ลงแค่เขี่ยๆเบาๆอะไรแบบนี้ อย่างนี้ก็โอเคนะคะ ดังนั้นเนี่ยความลึกสำคัญมาก ถ้าสมมุติว่า เราสักลึกเกินไป เรากดผิวแรงเกินไป เมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ฟ้าเริ่มสักคิ้วอ่ะ ฟ้าเข้าใจว่า ตัวเองเนี่ยสักคิ้วแล้วมันไม่ค่อยติด ก็เลย กดลงไปลึกๆนะคะ ทำแรงๆหน่อย กดแน่นๆ กดลึกๆ ปรากฏว่าทีนี้ลูกค้าเวลาคิ้วลอกตอนเป็นสะเก็ด เป็นสะเก็ดหนาเลยค่ะ แล้วก็หลุดออกไปทั้งหมดเลย เพราะอะไร เหมือนเราเป็นยุงกัด ถ้าเราเกามันแรงๆ ผิวเราก็ถลอกหลุดไปหายไปใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นแผล เหมือนกันคิ้วอะ ถ้าเกิดเราถูถูถูค่ะ เราถูถูถูคิ้วนะคะ ถูคิ้วลูกค้าแรงๆเนี่ย มันก็เป็นแผลลึก พอมันเป็นแผลลึก สะเก็ดมันหนา สะเก็ดมันหนานี่มันพากันลอกหลุดออกไปหมดเลยนะคะ เวลาลอกแล้วคิ้วไม่เหลืออะไรเลย อันนี้ก็อาจจะมีส่วนที่ทำให้สักแล้วไม่ติด ไม่ติดเพราะว่ามือเราหนักเกินไปหรือเปล่านะคะ นี่เคยผ่านมาก่อน เข้าใจว่ามันต้องลึกๆไง ก็ลึกๆไปเลยค่ะ อ่า หลุดออกมาไม่เหลืออะไรเลย และยังมีการไปโทษลูกค้าอีกนะ ว่าลูกค้าแกะคิ้วหรือเปล่า จริงๆเขาไม่ได้แกะเขาก็ดูแลอย่างดี แต่เราผิดเองนะคะ อ่ะ ดูเรื่องของความลึกนะคะ แล้วถ้าตื้นไป ตื้นไปก็มันอาจจะไม่ติดนะคะ เพราะว่า ความลึก อ่า เข็มเนี่ย มัน อาจจะฝังแค่ผิวชั้นบนสุดนะ เข็มเนี่ยฝังแค่ผิวชั้นบนบน พอ ผิวชั้นหนังกำพร้าหลุดไป อ่า ยี่สิบแปดถึงสี่สิบห้า วันผิวชั้นกำพร้ามันผัดออกหมดใช่ไหมคะ สีคิ้วหายหมดเลย นะคะ ดังนั้น ความหนาของคิ้วเนี่ย ความหนาของผิว ผิวคิ้วอะค่ะ อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสี่ ถึง ศูนย์จุดห้า มิล ดังนั้นก็ให้มันลึกกว่า ศูนย์จุดสี่ ถึง หนึ่ง อ่า ศูนย์จุดห้า นิดหน่อย ลึกกว่านั้นไปนิดนึงนะคะ อย่าลึกเกินไป อย่าตื้นเกินไปนะคะ อ่า ต่อไปมีอะไรต่อนะคะ เข็มต้องคมนะคะ เข็มต้องคม เวลาที่สักอะค่ะ เราจะใช้ เข็มปลายเข็มจุ่มหมึกใช่ไหมคะ จุ่มหมึก แล้วก็เอามาสักบนผิว เข็มต้องคมเนี่ยหมายความว่าต้องระมัดระวังด้วย อย่าให้เข็มเนี่ยมันไปกระแทกก้นแหวนหรือว่าก้น ก้นหลุมหมึก แต่เดี๋ยวนี้มันจะมีแหวนแบบเป็นซิลิโคนนิ่มๆแล้วหลุมแบบอะไรแบบนิ่มๆอะไรพวกนี้นะคะ ก็สามารถใช้ตัวนั้นช่วยได้นะคะ จิ้มสีจุ่มสีเนี่ยจุ่มนิดเดียวจุ่มปลายเข็ม นะคะ จุ่มปลายเข็มแล้วก็อย่าอย่าให้ก้นมันกระแทกนะคะ ในบางคนช่างบางบางคนเนี่ยเขาอาจจะเปลี่ยนเข็มแบบคนนึงอาจจะใช้สามเข็มเลยก็ได้นะคะ เวลาทำคิ้วลายเส้นก็เหมือนกัน กรีดกรีดไปเนี่ยบางครั้งทำไปรอบนึงแล้วก็อาจจะเปลี่ยนเข็มได้นะคะ เพื่อให้เข็มมันคมอยู่เสมออ่ะหรือเวลาทำทำคิ้วนะคะทำไปด้วยเช็ดเข็มไปด้วยทำทำทำไปแล้ว เอาสำลีอะค่ะ เช็ดปลายเข็มด้วย เช็ดปลายเข็ม รูดปลายเข็มนิดนึงนะคะ เพราะว่าอะไร เวลาที่เข็มมันขูดขูดผิวเราไปใช่ไหมคะ พวกผิวชั้นกำพร้าเนี่ยค่ะ ผิวบางๆ พวกนี้บางทีมันก็จะติดอยู่ที่ปลายเข็ม แล้วก็ทำให้เข็มทู่นะคะ เวลาที่ทำคิ้วลายเส้นก็เหมือนกัน เรากรีดกรีดกรีดไป บางทีลองลองเอาปลายเข็มมาดูนะ มันจะมีแบบเป็นผิวสีขาวๆของลูกค้าติดอยู่นะคะ เราก็ลูดนะคะ ถ้าเป็นไปได้เวลาทำคิ้วลายเส้นเนี่ย เวลากรีดไปปุ๊บ อ่า เช็ด เช็ดเข็ม จุ่มหมึกใหม่ จุ่มหมึกใหม่นะคะ กรีด กรีดแล้วก็เช็ด เช็ดแล้วก็จุ่มหมึกแบบนี้ก็ได้นะคะ อ่ะ ดูต่อนะ มีอะไรอีก เช็ดเข็มบ่อยๆไปแล้วเนาะ เลือกเข็มให้เหมาะกับพื้นที่งานนะคะ เลือกเข็มให้เหมาะกับพื้นที่งานหมายความว่ายังไงนะคะอ่าอย่างเช่น งานที่มันพื้นที่กว้างๆนะคะ อย่างสมมุติว่าเราจะสักสักปากอย่างเงี้ยค่ะอ่าดูแล้วปากลูกค้าใหญ่มากเลย แล้วเราไปใช้เข็มหนึ่ง พอเราใช้เข็มหนึ่งล้วนๆ ถ้าใครถนัดก็คือโอเคก็คือดี แต่ถ้าใครไม่ถนัดอย่างเงี้ย พอมันเป็นพื้นที่กว้างๆอะค่ะ โอ้โห สักเข็มหนึ่งไปยังไงก็ติดไม่ทั่วติดไม่เต็มสักทีนะคะ ลองฝึกเป็นเข็มห้าดู เข็มห้าเนี่ย มันก็คือเข็มหนึ่งเรียงกันห้าอันนะคะ เราก็ปัดปัดปัดไปอย่างเงี้ย มันก็เหมือนเราเอาเข็มหนึ่งอะค่ะ ถูไปพร้อมๆกันใช่ไหมคะ ถ้าพื้นที่กว้างเราก็ใช้กับงานพื้นที่กว้างได้แบบนี้นะคะ เลือกเข็มให้เหมาะกับงาน ไม่งั้นเนี่ยทำงานไปไม่มีกำลังใจ โอ๊ยไม่ติดสักทีนะคะ สีก็ไม่ขึ้นสักที แล้วเรานึกออกไหมว่าเวลาที่เราทำงานแล้วคือมันไม่ติดสักทีอ่ะ คือใจเรานี้มันไปแล้วนะ ถ้า ถ้า ถ้าเรา ถ้าเราเป็นช่างมือใหม่อ่ะ เราจะรู้ดี ใจเรานี้มันไปแล้ว โอ๊ยมันไม่ติดสักที มันไม่มีกำลังใจเนาะ แต่ลองดู อ่ะ เลือก เลือกเข็มให้เหมาะ เหมาะกับพื้นที่งานนะคะ อย่างคิ้วอย่างเงี้ย บางคนก็ถนัดเข็มห้านะคะ บางคนก็ อ่ะ มุมมุมเขาอาจจะใช้แบบตะแคงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อ่ะ เดินขอบคิ้วอย่างเงี้ยอาจจะใช้เข็มหนึ่ง เดินกรอบคิ้วนะคะ อ่ะ เดินทรงคิ้วใช้เข็มหนึ่ง และระบายข้างในเนี่ยอาจจะหนึ่งหนึ่งช่วงปลาย เข็มหนึ่งช่วงปลาย อ่ะ แล้วก็ข้างในเนี่ยอาจจะห้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางคนก็จะมีหลากหลายเทคนิคนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ ความสั้นยาวของเข็มเนาะบอกไปแล้วนะคะ อย่าสักแรงเกินไป โอเค ทั้งนี้นะคะ เราควรจะจดบันทึกทุกครั้งนะคะ จดบันทึกอาจจะมีตารางรายชื่อลูกค้า หรือว่าเราเรามีใบประวัติให้ลูกค้ากรอกใช่ไหมคะ แล้วใบนั้นน่ะเราก็ต้องเขียนไปด้วยว่าอ่าวันนี้วันที่เท่าไหร่นะคะ เราเนี่ยใช้เครื่องอะไรอ่าใช้เข็มอะไรนะคะ แล้วใช้สียี่ห้ออะไร ถ้าเราผสมสีเนี่ย เราผสมสีอะไรอ่าสีนี้กี่หยด สีนี้กี่หยด ใส่เข้าไปด้วย ใส่รายละเอียดเข้าไปให้ครบ ถ้าระหว่างทำลูกค้าเลือดออกเยอะ เราก็เขียนกำกับไปด้วยว่าระหว่างทำลูกค้าเลือดออกเยอะนะคะ แบบนี้เนี่ย จะทำให้เราเนี่ยอย่างยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราเป็นช่างมือใหม่นะ เวลาที่เราทำทำแบบนี้ไว้นะคะ เวลาลูกค้ากลับมา อุ๊ย คนนี้เนี่ยคิ้วลอกสวยจังเลย เราจะได้กลับไปดูไงว่า เออ เราใช้เครื่องนี้ไงนะ เข็มนี้ สีแบบนี้ อัตราส่วนนี้ กับสภาพผิวแบบนี้ อ่ะ แบบนี้เนี่ยมันคือลงตัวนะคะ เราจะได้รู้สูตรของตัวเอง ถ้าเรามีการบันทึกไว้นะ เราจะรู้สูตรในการทำงานของเรา อ่ะ บางทีเรา เราคิดว่า เอ้ย เราอยากซื้อสีนี้มาลองใหม่ ไอ้สีเนี้ยเอามาสักแล้วเนี่ย พอ พอใช้เครื่องนี้ อ่ะ เข็มแบบนี้ สีแบบนี้เนี่ย ไอ้สีตัวเนี้ยมันอาจจะเข้มเกินไป ลูกค้ามาแล้วลูกค้าบอก อู้ เข้มเกินไป แน่นไป เราดูแล้วก็ เออ แน่นไป เราก็จะได้รู้ว่า โอ้ สีนี้นะ มันไม่เหมาะกับฉัน ถ้าไม่อย่างนั้นนะคะ ถ้าเราไม่จดไว้ ไม่บันทึกไว้เนี่ย มีลืมนะคะ เราจะจำไม่ได้ว่า เอ๊ะ คนนี้เรา เราใช้สีอะไรไป อัตราส่วนเท่าไหร่ แล้วทีนี้เราจะไม่ได้สูตรของตัวเองสักที เราจะไม่ลงตัวสักที ตัวฟ้าเองนะ ฟ้าบอกเลยว่า ใช้เวลานานมาก ตอนนี้สักคิ้วมา ตอนนี้ปีเข้าสู่ปีที่แปดใช่ไหม กว่าจะลงตัวนี่ ห้า ปีอัพนะคะ กว่าจะลงตัวเนี่ย ใช้เวลานานนะคะ กว่าจะได้สูตรที่แบบเฉพาะของตัวเองนะคะ แล้วก็เครื่องที่เหมาะมือกับเรานะ อ่า เข็มที่ถนัดนะคะ ซึ่งลองมาหมดแล้วเนาะ ดังนั้นการบันทึกนะคะ การบันทึกการทำงานสำคัญมาก ช่วยเราได้เยอะมากนะคะ ก็ อ่า เดี๋ยวดูก่อนนะว่ามีอะไรอีก อ่า นอกจากจะบันทึกแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดเราควรให้ความสำคัญกับการแนะนำลูกค้าว่าควรดูแลหลังการสักยังไง เพราะอะไรคะ สำคัญมาก เราตั้งใจทำงานให้ตายเหอะ ลูกค้ากลับไป โอ้โห ไม่ดูแลตัวเองเลยนะคะ แล้วงานของเราจะออกมาเป็นผลลัพธ์ที่ดีได้ยังไงนะคะ ลูกค้าคะ ทำคิ้วเสร็จแล้วเนี่ย ลูกค้ารบกวนดูแลคิ้วให้มัน ให้มัน อ่า อย่างระมัดระวังนะคะ งานมันจะได้ออกมาดีๆสวยๆเนาะ บางทีเนี่ย ถ้ามันโอเคมันดีเนี่ย ลูกค้าจะได้ไม่ต้องเติมรอบสองได้เลยนะคะ ทีเดียวสวยได้เลยนะคะ ลูกค้าดูแลดีๆยังไงนะคะ เราก็ต้องดูสภาพผิว อ่ะ จะมีเดี๋ยวนี้มีเทคนิคโดนน้ำได้เลย อ่า โดนน้ำยังไม่ได้อะไร ส่วนตัวฟ้าเนี่ย ฟ้าบอกว่าโดนน้ำได้เลยเนี่ย มันก็โดนได้นะ มันโดนได้แบบไวๆ นึกออกปะ แต่ว่าถ้าเราจะเอาถูสบู่ เอาโฟมอะไรไปถูอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยก็ยังไม่ ยัง ยังไม่แนะนำลูกค้าให้ ให้แบบเอาสบู่ เอาโฟมอะไรไปถูขนาดนั้นนะคะ ก็ต้องให้ลูกค้าระมัดระวังดีๆ แสงแดดนะคะ อ่า โดน โดน สมมติว่าทำเสร็จแล้วเนี่ยต้องไปตากแดดจ้าๆอะไรเงี้ย สีที่มันทำไป สีที่เราทำไปเนี่ยมันก็อาจจะเพี้ยนได้นะคะ อันนี้ก็ต้องแนะนำลูกค้าให้ดี เมื่อก่อนเนี่ยฟ้าสักคิ้วตอนช่วงปีสองปีแรก ที่ทำคิ้วนะคะ ไม่ได้ให้ความสนใจในเรื่องการที่จะบอกให้ลูกค้าว่าต้องดูแลตัวเองให้ดีนะอะทำเสร็จแล้วก็คือให้ after care นะคะ แล้วก็ก็มีเอกสารให้นะ มีเอกสารแนบไปด้วยว่าดูแลยังไง แต่ลูกค้าไม่ได้อ่านนะคะ อ่ะแล้วพอทีนี้เวลาลูกค้ากลับมา เจอลูกค้าที่แบบแกะคิ้วดึงคิ้วอะไรอย่างเงี้ย เยอะมาก แล้วคือเราดูออกไงว่า เอ้ย แบบนี้นี่คือแกะคิ้วมาแน่นอน แล้วเราอ่ะก็มาเครียดเองโมโหลูกค้าเองว่า โอ้ยลูกค้าแกะคิ้วมาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วอ่ะเราลืมย้อนกลับมองดูตัวเองว่า อ้าว เราอ่ะไม่ได้นั่งคุยกับเขาหลังเราสักอ่ะ เราไม่ได้นั่งคุยกับเขาว่าพี่คะ พี่ทำคิ้วไปแล้วนะคะ พี่ต้องดูแลแบบนี้แบบนี้แบบนี้ อันนี้คือเราไม่ได้นั่งคุย เพราะเราไม่ได้ไม่ได้คุย ไม่ได้อธิบาย ไม่ได้บอกให้เขาว่ามันสำคัญแค่ไหนที่เขาจะต้องดูแลคิ้วนะคะ เขาก็ไม่ดูแลไง อ่ะ แต่ถ้าสมมติว่าเราบอกเขา เขาก็จะรู้ว่า อ๋อ เขาต้องปฏิบัติให้ดีนะ เขาต้องทำอย่างเคร่งครัดนะ ผลงานมันถึงจะออกมาดี แบบนี้ หลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่เราให้ความสำคัญเรื่องการดูแลหลังการสักที่ต้องจะต้องอธิบายให้ลูกค้าหลังทำอ่ะ หลังจากนั้นมาก็คืองานมันก็โอเคอ่ะ งานกลับมารอบสองคือ คือเราโอเคอ่ะ เนาะ อันนี้ค่ะ มันก็อย่าลืมให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ด้วยนะคะ อ่า การแนะนำลูกค้าหลังการสัก โอเค แล้วก็มี อ่ะ ถ้าสีมันติดเข้มเกินไปล่ะ ทำยังไงนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราลงเนี่ย เราลงเบาๆไว้ก่อน โอเค มันติดเบาๆ มันจางไป รอบสอง โอเค ลูกค้ามาเติม แต่ถ้าสมมติว่ามันเข้มเกินไป ทำยังไงนะคะ ก็ต้องดูเป็นกรณีไป เวลา อ่า เรามีสีสักคิ้วเนี่ย เราต้องมีสีแก้ไปด้วยนะ อ่า ถ้าสมมุติว่าเราทำไปเนี่ย เรากลัวพลาด กลัวเข้มไปเนี่ย เตรียมสีโทนสว่างไว้เลย สีส้ม สีเหลืองอะไรอย่างเงี้ย เตรียมไว้ เตรียมไว้เลยนะคะ เข้มไปดำไป เราก็เอาสีที่ อ่า ที่ต้องเอามาแก้ อย่างสี ถ้ามันเข้มไปมันออกดำอย่างเงี้ย เราก็เอาสีส้ม สีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาสักแก้ มาแก้สีรอบสองให้ลูกค้านะคะ อันเนี้ยก็ต้องมีเตรียมไว้ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ